คือปล่อยมาเนี่ยห้าปี สู้มาสองปี ก็คือเหมือนในฝันเลยอะค่ะ เราเป็นแม่จริงๆเหรอเนี่ย
えーっとですね、まあ、私たちはですね、子供がちょっと欲しいと思って何回か頑張りましたけど、えーっと今回ですね、あの幸運なことにこの、この子を授かることができました。
ลองมาดูลองมาปรึกษาดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าจะสำเร็จแบบนี้ค่ะ น้องน่ารักแบบนี้ค่ะ เขาคุณภาพจริงๆค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือแบบน้ำตาจะไหลอะค่ะ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับเลยอะค่ะ เพราะว่าเฝ้ารอคอยเขามานานนะคะ คือปล่อยมาเนี่ยห้าปี แล้วก็สู้มาสองปีนะคะ ก็ที่มาทำมีบุตรยากอะค่ะ กับคุณหมอที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะ แบบรอจะเห็นหน้าเขาอะค่ะ คือคิดถึงเขามากอะค่ะ เพราะว่าเก้าเดือนเนี่ยเขาเด้นดุกดิกดุกดิกอะค่ะ คือผูกพันกับเขาอะค่ะ คืออยากเห็นเขาเร็วๆอะค่ะพูดกับเขาว่า เดี๋ยวเราได้เจอกันแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาหิวข้าว เขาก็จะดุกดิกหน่อยช่วงหิวข้าว ก็จะบอกเขาว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาก็โอเคค่ะ อย่างเวลาเราจับตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะดิ้นดุกดิกอยู่ตรงที่เราจับอะค่ะ คือเขาค่อนข้าง เหมือนกับว่านอนสอนง่ายอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ชอบฟังเพลง เปิดเพลงโมซาร์ทให้เขาฟังอะค่ะคือจริงๆนี่อยากจะหอมเขาครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่าคือไม่คิดว่าตัวเองจะได้เป็นแม่จริงๆนะคะ ก็คือเหมือนในฝันเลยอะค่ะ คือแบบเราเป็นแม่จริงๆเหรอเนี่ย เราเป็นแม่แล้วเหรอเนี่ย ก็คือลูกก็เหมือนของขวัญล้ำค่านะคะ กว่าจะได้เขามานะคะ ก็สู้มาค่อนข้างเยอะอะค่ะ เกือบสองปีที่นี่อะค่ะ แล้วก็รักเขาอะค่ะ คือตายตายแทนเขาได้อะค่ะ พอเห็นหน้าลูกอะค่ะ แบบปลื้มใจจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณโรงพยาบาลพญาไทศรีราชานะคะ คุณหมอแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้ฝันเป็นจริง แล้วไม่คิดว่าจะทำได้อะค่ะ สำเร็จจริงๆค่ะ
えーと、今非常にドキドキして、しかもワクワクして、とても嬉しい気持ちでいっぱいです。えーと、長いことあの子供が欲しかったので、えーと、今回あの自分の娘に会うことができて非常に嬉しく思っています。えーと、彼女とは、えーと、仕事でずっと一緒で、えー、ごねんまえに結婚したんですけど、えーと、それからいろいろとあの子供ができて、今とても幸せです。はい、ありがとうございました。 <laughs> えーと、ようこそ Hatakeyama 家の一員へ。えーと、お母さんとお父さんはあなたの顔を、えーと、見たいと思ってずっと待っていました。あなたはおそらくお母さんと、えー、似て非常に可愛いと私は思います。
คืออยากจะขอบคุณคุณหมอนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะ ทั้งพยาบาลทั้งนักวิทยาศาสตร์มากมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะขอบคุณแบบมากๆยังไง จะตอบแทนบุญคุณยังไงนะคะ เพราะว่า คือทุกคนทำให้ฝันเป็นจริงอะค่ะ เพราะว่ากว่าจะได้เจ้าตัวน้อยที่สมบูรณ์แข็งแรง ปลอดภัยนะคะ และที่สำคัญเนี่ย คือเขาผ่านการคัดโครโมโซมทั้งคัด ดี เอ็น ตัด ดี เอ็น เอ โครโมโซมอะไรเนี่ย จนให้ ลูกเราเนี่ย มีความสมบูรณ์แข็งแรงและรูปร่างดีขนาดนี้นะคะ ถ้าไม่ได้เจอคุณหมอเนี่ย ก็คงไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้มีลูกกับเขาหรือเปล่านะคะ ต้องขอบพระคุณจริงๆ เพราะว่าสำคัญคือต้องทีมงานคุณภาพจริงๆ ไม่ใช่ว่าเก่งคนเดียวทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องทั้งทีมนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องเป๊ะ พยาบาลและทีมงานก็ต้องเป๊ะ เพราะถ้าหลุดจุดใดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็ไม่สักเซสนะคะ ที่นี่เขาคุณภาพจริงๆค่ะ ศูนย์มีบุตรยาก โรงพยาบาลพญาไทศรีราชานะคะ ค่ะ
えーと、まず先生については、えーと、治療方針また治療方法と、えーと、丁寧に診察してもらって非常に分かりやすくてあの良かったと思っています。またあの奥さんについては先生のことを非常にあのいいお医者さんだっていうふうにおっしゃっていました。で、看護婦さんについてはですね、あの出産前そして出産後もですね、とても親切でとてもよくしていただいて非常に感謝しています。またその他の病院のスタッフの方については、まあ、私たちは初めてということもあっていろいろわからないこともあったんですけど、いろいろ親切にいろいろ教えていただいて非常に良かったと思っています。非常に感謝しています。どうもありがとうございました。
อยากจะบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ก็คือไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ ของดีก็คือที่เคยบอกไว้ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชานี้เองค่ะ คุณหมอชาญชัยชัยเลิศและทีมงานนะคะ คือให้คำปรึกษาได้ทุกอย่าง และที่สำคัญเนี่ยที่นี่กำลังใจเนี่ย ก็คือทั้งทีมงาน คือให้กำลังใจอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ อย่างที่เขาบอกนะคะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ นะคะ ลองมาดูลองมาปรึกษาดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่า จะสำเร็จแบบนี้ค่ะ น้องน่ารักแบบนี้ค่ะ เขาคุณภาพจริงๆค่ะ
えーっとですね、まあ、私たちはですね、子供がちょっと欲しいと思って何回か頑張りましたけど、えーっと今回ですね、あの幸運なことにこの、この子を授かることができました。えーと、この病院についてはですね、あのいろんな国の方がいろいろ治療を受けているのを私はずっと見てきて知っています。で、私はあの日本人なので日本人の立場から言いますと、あの通訳の方も非常に親切に教えてくれますし、あの日本語については全く問題がないっていうのが私の実感です。えーと、また病院についても病室についても非常に綺麗なので非常にいい病院だと思います。まあ、もしよろしければあの一度来ていただいてあの見ていただくのもよろしいかと思います。